ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับบริษัทเอทไดเมนชั่นจำกัด กานิเย่เพียวแอคทีฟอีซูซุดีแม็กซ์วีครอสบาร์บี้แฟชั่นนิสต้า
ดาราการ์ตูน
สนับสนุนโดย L'Oreal Total Repair 5 Isuzu D-Max V-Cross
แต่ตัวเล็กเป็นคุณหญิงที่บามันแค่นางสาวจริมา นี่กล่าวหาฉันเหรอ พูดดีๆนะ
ว้ายอุ้ยอุ้ยโอ้โหเกือบไปแล้วค่ะ เกือบไปอ้าวสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ พบกับรายการดาราการ์ตูนทุกวันพุธเช่นเคยนะคะแหมวันนี้ค่ะแอนก็อยากลองเป็นนางแบบสักวันหนึ่งนะคะ มือใหม่ก็อย่างนี้แหละค่ะ มีผิดมีพลาดกันบ้าง แต่จะว่าไปนะคะ วันนี้ฉากของเรานี่แบบอลังการงานสร้างมากๆเลยค่ะ สมกับเป็นการต้อนรับดาราสาวสวยของเราในวันนี้ น้องแยมมัธิราค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แอน สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะน้องแยมค่ะ เห็นเปิดตัวมาในลุคนางแบบอย่างเงี้ยใช่ย่อยเลยนะคะเนี่ย เป็นไงคะ เป็นทั้งนักแสดงและยังมีความสามารถเป็นนางแบบอีก โอ้โห โพสท่าเป๊ะสุดๆเลยค่ะ
ก็เพราะว่าคุณแม่เปิดโอกาสให้แยมนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่แยมจะเล่าที่มาที่ไปนะคะ ยังขอแปลงร่างเข้าสู่โลกดาราการ์ตูนก่อนนะคะ
ด้วยเวทมนต์แห่งดารา จงพาน้องแยมเข้าสู่โลกการ์ตูนณบัดนี้
ตอนหวานซ่อนเปรี้ยวสไตล์แยม สวัสดีค่ะคุณน้า สวัสดีค่ะคุณป้า สวัสดีค่ะทุกคน
คุณเลิศมากเลย
สวยจัง อย่างเนี้ยน่าจะไปเป็นนางแบบนะเนี่ยเราอะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ ลูกสาวเดียนเองนะคะปั้นมากับมือเลยนะคะ
เฮ้ยทำไมคนเยอะอย่างนี้นะ ไม่มีอะไรสนุกสนุกทำเลย มีแต่ผู้ใหญ่
นี่เสื้อผ้าเยอะแยะเลย เลือกใส่สักชุดหนึ่งสิแม่อยากจะเห็นว่าชุดไหนเข้ากับหุ่นของหนูอะจ้ะ
พอได้แล้ว ช่วยยังก่อน
อะไรอีกละแยม แม่รีบอยู่นะ โอ๊ยตายเป็นยังไงบ้างลูกตายตายตายแม่ขอโทษจ้ะยื่นมือมาเดี๋ยวแม่ช่วยมาแล้ว
เจ้าเสื้อผ้า ออกไปจากฉัน ไหวไหมคะคุณแม่ ลุกนำแบบของแยม
ลุกนางแบบอะไรกันน่ะเดินให้เหมือนคนปกติให้ได้ก่อนไหมเนี่ย
โอ๊ย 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 เจ็บจังเลยอ่ะ
เฮ้ย จะไหวไหมเนี่ยน้องแยมแม่ละปวดหัวจริงๆ
โห สวยจังเลยคุณแม่ ยังอยากเดินบ้าง
ดีแล้วลูกดีแล้ว แยมดูเอาไว้นะ กลับไปฝึกอีกที รับรองว่ารุ่งแน่นอนเลย
ว้าวชุดนั้นสวยจังเลยอ่ะอยากได้อยากได้ ใกล้ดีกว่า
โอ๊ยโอ๊ยตายแล้วน้องแยมไปไหนเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่มี ตรงนั้นก็ไม่เจอ แล้วไปไหนล่ะเนี่ย
แยมชอบชุดนี้ค่ะแม่แยมจะเอา
เอาแล้วไงลูกฉัน โอ๊ย
จะรุ่งไหมเนี่ย <laughs> อาชีพนางแบบอะค่ะ
ก็ไม่ขนาดนั้นแล้วค่ะแต่หลังๆจากที่แม่ได้พาแยมไปดูหลายๆเวทีนะคะแยมก็จะพอจับทางของนางแบบได้บ้างแต่ถ้าแยมเลือกระหว่างนักแสดงกับนางแบบนะคะแยมคงเลือกนักแสดงละค่ะเพราะหนูรู้สึกว่านักแสดงทำอะไรได้หลายอย่างเปลี่ยนบทบาทไปเรื่อยๆรู้สึกท้าทายดีค่ะ
โอ้เพราะมีคุณแม่ปูทางอย่างดีนี่เองแยมก็เลยมีความสามารถขนาดนี้
ขอบคุณค่ะแต่พี่แอนรู้ไหมคะกว่าหนูจะมีวันนี้ได้ตอนเด็กๆนะคะหนูขี้เหร่มากจนได้ฉายาว่าอ้วนดำ ยำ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 อันนี้ก็อร่อยอันนู้นก็หวาน <laughs> มีความสุขที่สุด
หยุดทานขนมได้แล้วนะน้องแยมทานอย่างนี้ทุกวันอ้วนกลมเป็นหมูแน่เลยนี่ทานผักเลยแล้วทานเยอะๆแม่เอามาให้แล้วจ้ะลูก
ไม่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 ยังไงแยมก็ไม่ทานผักกาดไม่เอาผักกะหล่ำก็ไม่เอาโอ๊ยโอ๊ยไม่เอาหมดเลย
น้องแยมหยุดเดี๋ยวนี้นะเด็กอ้วนหยุดเดี๋ยวนี้
แย่แย่แย่อ้วนก็อ้วนยังไงก็ไม่ให้จับหรอก <laughs> ไปแล้วนะแม่ โหปลาใส่เขาเลยเหรอเจอนี่หน่อยเป็นยังไงนี่แน่
นี่แน่โดนซะมั่งเลยแยม
โห เล่นลุมเลยเหรอได้หนึ่งลุมสองได้อยู่แล้วนี่แน่
เย้ยเจ๊ ฉันหลบทัน
เล่นอย่างนี้ใช่ไหมได้งั้นเจอนี่เลยโดนแน่นี่แน่นี่แน่นี่แน่
เพื่อนบ้าพลัง
แบล่แบล่แบล่สมน้ำหน้า
ฝากไว้ก่อนเถอะแยมคราวหน้าไม่ปล่อยไว้แน่
<laughs> รีบเอาคืนแล้วกันบ๊ายบายไปแล้วนะ
เจ้าเด็กอ้วนดำเอ้
เจ้าเด็กอ้วนดำเอ้ย
ย
นี่นะคะพี่แอนยังไม่เคยคิดว่าตัวเองสวยเลยคิดว่าตัวเองขี้เหร่มาตลอดแต่ว่าพอกลับมาดูรูปของตัวเองนะคะถึงกับเหวอเลยค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยคิดว่าตัวเองจะกลับมาขาวด้วยนะคะต้องดูพัฒนาการของแยมค่ะพี่แอน ดูสิคะพี่แอนตอนทารกนะคะขาวขาว
โอ้โห น่ารักจ้ำม่ำมากๆเลยค่ะโอ้โหตายแล้วหมั่นเขี้ยวอ่ะ
แต่พอโตขึ้นมานะคะอ้วนดำมากเลยค่ะ
ตายจริงไม่อยากจะเชื่อว่านางเอกของเราตอนนั้นนี่จะดำขนาดนั้นเลยอะคะเนี่ยโอ้โห
และตอนนี้ก็เป็นสาวแล้ว
ใช่โตเป็นสาวแล้วก็สวยมากด้วยแต่พี่แอนว่านะคะคนมีแววจะสวยเนี่ยอะไรๆก็ฉุดไม่อยู่หรอกจ้า
แววสวยแล้วค่ะพี่แอนตอนเด็กๆนะคะแทบหาคำว่าสวยไม่เจอเลยค่ะ ตอนเด็กๆนะคะมาดแมนมาก
อุ้ยจริงเหรอไม่น่าเชื่อ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะพี่แอนแต่เรื่องราวจะเด็ดแค่ไหนนะคะต้องรอดูเบรกหน้าค่ะ
ดาราการ์ตูน ดาราการ์ตูน
สนับสนุนโดย 7-Eleven
เห็นสวยๆอย่างน้องแยมเนี่ยพี่แอนว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องห่วงมากแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
เปลี่ยนจากคำว่าห่วงเป็นปวดหัวแล้วก็ปวดใจดีกว่าค่ะพี่แอนเพราะแยมนะคะสร้างปัญหาให้แม่ตั้งแต่แยมยังไม่เกิดเลยค่ะ
ฮะ
ตอนหวานซ่อนเปรี้ยวสไตล์แยม
โอ๊ยหมอ เจ็บท้องมากไม่ไหวแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย
One two three ฮึบเอ้ยฮึบอ่ะเบงเบงเอ้า
One two three
1
One two three
2 3
ฮึบ
ไม่แยมไม่ออกนะแม่แยมอยากอยู่ในท้องแม่ต่อ
ออกมาดีๆนะเบบีออกมาหาคุณหมอมา
ไม่ออกหรอกยังไงก็ไม่ออกแหล่แหล่แหล่
ไอ้ละปวดหัวกับเด็กคนนี้จริงๆเลย again นะคุณแม่ เอ้า one two three
เบ่งสิแม่เบ่งเบ่ง แหว่แหว่
ว้าว
ออกมาแล้ว
very very good คุณแม่ she is girl
Congratulations ค่ะ
โอ้ยหมดแรงเลยลูกฉัน
โอ้ยตายคลอดยากจริงๆด้วยอ่ะสงสารคุณแม่นะคงเจ็บน่าดูเลยนะคะตอนนั้นน่ะ
ใช่ค่ะแม่ก็เลยเรียกแยมมาตลอดว่าเด็กหัวแข็งยังไม่ชอบเลย
เอ้าก็มันจริงนี่นาว่าแต่ทำไมในห้องคลอดนี่มีแต่ฝรั่งเต็มไปหมดเลยอะคะเนี่ย
ก็เพราะยังเกิดที่ออสเตรเลียไงคะคุณพ่อกับคุณแม่ไปเจอกันที่นู่นยังก็เลยโตแล้วก็เกิดที่นู่นค่ะ อุ๊ยพูดผิดหรือเปล่าเนี่ยเกิดแล้วก็โตหรือเปล่า ไม่ยังไม่ไปยังไม่ไปโรงเรียนยังจะกลับบ้านแม่เลี้ยงรถเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ได้นะแยมโตแล้วก็ต้องเข้าโรงเรียนสิลูกอย่าดื้อเข้าใจไหม
แม่ยังไม่ไปนะยังไม่ลงแม่ปล่อยยังเดี๋ยวนี้
ไม่มีทางยังไงก็ต้องเรียนแม่ไม่ยอมให้แยมกลับบ้านหรอกนะนี่แน่ปล่อยประตูเดี๋ยวนี้ Hi teacher please take care of my daughter thank you
Okay, go to school.
ไม่นะ แม่ไม่ไป ไม่เอาไม่เอา เฮ้ยทำไมเธอผมสีทองล่ะ คนนี้ก็ทอง คนนั้นก็ทอง
ปล่อยไอ้นะ
หยุดก่อนหยุดก่อนมานี่สิอย่าเพิ่งหนีสิมานี่ก่อนอย่าวิ่งหนีสิมานี่มานี่ดูตาสีฟ้าก่อนเฮ้ยผิวก็ขาวมาดูก่อน
อย่ามายุ่งกับไอ้นะ
ทำไมเราไม่เหมือนคนอื่นเลยนะทำไมทำไมทำไม แม่แม่แม่ทำไมผมยังสีดำ แม่ทำให้ผมยังเป็นสีทองเดี๋ยวนี้เลยนะ แยมไม่เหมือนคนอื่นเลยอะตาก็ดำ เปลี่ยนเป็นสีฟ้าให้แยมด้วย
เดี๋ยวใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะลูกแยม ที่เราแตกต่างจากคนอื่นๆ เพราะว่าเราเป็นคนต่างชาติที่มาอยู่ออสเตรเลีย เราเป็นคนไทย ประเทศไทยของเราตั้งอยู่ในทวีปเอเชียจ้าคนไทยอย่างเราจะมีลักษณะผิวสีเหลือง ผมสีดำ เรียกกันว่ากลุ่มมองโกลอย
อ๋อ อย่างนี้นี่เองแยมเข้าใจแล้วค่ะแม่ งั้นแยมจะไปเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ ว่าแยมน่ะเป็นคนไทยค่ะแม่ นี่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  you I มาจากไทยแลนด์แดนเอเชีย พวก you รู้จักเปล่า
I know I เคยไป
Oh really? I ยังไม่เคยไปเลย
โอ้ I ก็อยากไปเที่ยวบ้าง
นี่แม่ I บอกว่าคนไทยอย่าง I จะมีผิวสีเหลือง ผมสีดำ ประเทศไทยสวยมาก มีวัดเยอะแยะเลย แถมยังมีของอร่อยอร่อยเยอะอีกด้วย นี่รู้ไหม ขนมหวานที่เมืองไทยเยอะมากเลยอ่ะ แถมยังมีส้มตำผัดไทยต้มยำกุ้งที่ดังระดับโลกเลยนะ เฮ้ย อุ๊ย wake up wake up เรายังพูดไม่จบเลย หลับทำไมเนี่ย เฮ้ย
โอ้โหแหมเมาส์นานจนเพื่อนหลับคาโต๊ะเลยนะเราเนี่ย
ก็แยมไม่ได้อยากแตกต่างจากเพื่อนนี่คะ แยมนะคะ พยายามจะเข้าหาเพื่อนเยอะๆนะคะ จนทุกวันนี้กลายเป็นคนมีเพื่อนเยอะเลยค่ะ แล้วก็แยมยังเป็นผู้นำวีรกรรมเด็ดๆอีกด้วยนะคะ
เป็นผู้นำวีรกรรมเด็ดๆโอ้โหจริงเหรอคะไม่น่าเชื่อเลยอ่ะวีรกรรมอะไรเหรอ
ถ้าอยากรู้นะคะ เราไปดูในโลกการ์ตูนกันเลยดีกว่าค่ะ นี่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 พวก you เดี๋ยวไปแกว่งม้าหมุนนะ เดี๋ยวไอจะกระโดดขึ้นเอง
โอเค
Go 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 ready
1 2 3 ฮึบเฮ้ย เฮ้ยทำไงดี ช่วยด้วย ช่วยด้วยทำไมมันหมุนเร็วขนาดนี้อ่ะว้ายมือหลุดแล้ว โอ๊ยเจ็บอ่ะ
น้องแยม โหน้องแยมไปทำอะไรมาล่ะลูก
เฮ้ยไม่มีแต่แผลแล้วเนี่ย
ถึงมีแผลแต่ยังไม่เจ็บนะ ทั้งแขนทั้งขาแผลเต็มไปหมดเลย แต่ตอนนั้นนะคะ ไม่รู้สึกเจ็บเลยค่ะ เขินมากกว่าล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 าอุ๊ยสวยจังเลยอุ๊ยดูนั่นสิสวยมากเลยอ่ะ ลมเย็นจังเลย เมืองที่เราอยู่เป็นเมืองชายฝั่งทะเล ถนนที่นี่ก็จะเป็นเนินเขาซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นยังว่าเราไปขี่จักรยานแถว Arundel State School ดีกว่า เพราะตรงนั้นมีเนินเยอะ ต้องมันแน่ ๆ เลย เอาล่ะ ทีนี้ล่ะ ถึงเวลา fight กันแล้ว ใครปั่นจักรยานลงไปถึงเนินก่อน เป็น the winner ของวันนี้เลย
Oh, it is very tall. I กลัวมากเย้
Okay, I'm ready.
โอเค ready 1 2 3 go ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ อุ้ยสนุกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้าย
โอ้เย้
โอ้ยโอ้ย ว้ายฮ่าฮ่าฮ่าไอชนะพวกอยู่แล้วโอ้ยเจ็บป่ะคิดไม่ถึงเลยนะคะว่าตัวเองจะซนขนาดนั้นเป็นหัวโจกของกลุ่มเลยค่ะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะคะกลุ้มใจมาก
โอ้โหเห็นเป็นเด็กแก่นและซนขนาดนี้แสดงว่าเข้ากับคนง่ายมากเลยนะคะเนี่ย
ใครว่าล่ะคะพี่แอนตอนที่ยังกลับมาเมืองไทยใหม่ๆนะคะก็ทำเอาแย่เหมือนกันค่ะแต่จะสำเร็จหรือเปล่านั้นต้องติดตามช่วงหน้าค่ะ
ดาราการ์ตูน ดาราการ์ตูน
สนับสนุนโดยนมเมจิ
เป็นไงบ้างคะน้องแยมกลับมาเมืองไทยครั้งแรก
ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะพี่แอนสนุกมากผู้คนคึกคักสุดๆเลยค่ะแต่ว่ามีเรื่องเดียวที่ยังต้องปรับ
เรื่องอะไรล่ะคะ
ถ้าอยากรู้นะคะต้องตามแยมไปเลยค่ะ ตอนหวานซ่อนเปรี้ยวสไตล์แยม ว้าวโหยวัดพระแก้วสวยจังเลยค่ะคุณแม่แยมเคยเห็นแต่ในรูปไม่เคยเห็นของจริงวันนี้ได้เห็นของจริงตื่นเต้นมากเลยเอ๊ะ นั่นอะไรคะแม่
อ๋อ นั่นเป็นตลาดจ้ะ คนจะมาขายของกันเต็มสองข้างทางเลยนะ
คุณพ่อตึกนั้นสวยจังเลยค่ะ
นั่นน่ะเป็นตึกเก่ามากเลยนะแยม อายุไม่ต่ำกว่า60 ปีแน่ๆ
โหจริงเหรอคะคุณพ่อ สวยสุดๆไปเลย
สวัสดีครับคุณวิชิตคุณมารินีไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ
ใช่ใช่เป็นยังไงบ้างไปอยู่ที่ออสเตรเลียซะนานเลย
ก็นี่แหละค่ะได้ลูกสาวตัวแสบมาคนนึงละค่ะ
อ้าวดิฉันก็มีลูกสาวคนหนึ่งเหมือนกันดูไปอายุน่าจะเท่าๆกันเลยนะคะ
เรามีเพื่อนเล่นด้วยแล้ว <laughs> เชอรี่เชอรี่เราจะไปเดินชิวๆที่สยามเธอไปกับเราหน่อยสิ
ไม่ไปหรอกเรามีนัดกับเพื่อนที่โรงเรียน
เฮ้ยหนีเลยอ่ะ ไม่เป็นไรไปคนเดียวก็ได้ไม่สนหรอกอย่าง แม่คะแม่คะยังมีอะไรจะฟ้องเมื่อกี้แยมชวนเชอรี่ไปเดินสยามแต่เขาไม่ไปกับแยมแล้วก็วิ่งหนีไปเลยทำไมคะแม่ยังทำอะไรผิดอ่ะ
ก็เพิ่งเจอเขาแค่วันเดียวนี่แหละค่ะเขาก็ว่ามองยามเป็นคนแปลกหน้าอยู่อย่างนี้แหละจ้านิสัยของคนไทยไม่ไว้ใจคนแปลกหน้าถ้าแยมอยากจะเป็นเพื่อนกับเขาแยมต้องทำตัวเป็นเพื่อนกับเขาก่อนรู้หรือเปล่าลูก
อ๋อเข้าใจแล้วอ่ะเราให้ นี่เป็นช็อกโกแลตจากออสเตรเลียของโปรดเราเลยนะเราให้เชอรี่ที่บ้านเราน่ะมีเยอะแยะเลย
หูยขอบใจนะแยมเราน่ะชอบช็อกโกแลตมากๆเลยล่ะ
งั้นไปบ้านเราไหมมีหนังเต็มเลยดูไปทานช็อกโกแลตไปฟินจะตาย
ไปสิไปไปไปเราอยากดูหนังด้วย
พอยังปรับตัวได้นะคะพี่แอน ยังก็มีเพื่อนสนิทมากเลยค่ะตอนนี้
โหน่ารักมากๆเลยค่ะน้องแยม ตั้งแต่พี่แอนฟังเรื่องราวของน้องแยมมาเนี่ยนะคะก็จะมีคุณแม่นี่คอยอยู่เคียงข้างตลอดเลย
ใช่ค่ะคุณแม่ติดตัวแยมมากเลยค่ะแล้วก็คุณแม่ก็เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดของแยมแล้วก็วันนี้ก็พาคุณแม่มาด้วยนะคะ
เดี๋ยวก่อนจะเจอคุณแม่เนี่ยลองเมาส์คุณแม่ให้ฟังหน่อยสิคะก่อนที่คุณแม่จะเมาส์แยมเนี่ย
แหมก็ถ้าคุณแม่มานะคะยังก็ไม่รู้ยังจะได้พูดหรือเปล่าค่ะเพราะคุณแม่อาจจะพูดมากกว่าแยม
อุ๊ยชักอยากจะรู้แล้วล่ะค่ะว่าแยมจะไม่ได้พูดจริงหรือเปล่า
นี่ค่ะแม่ของแยม
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะคุณแอนสวัสดีค่ะชาวดาราการ์ตูนทุกท่าน
โหคุณแม่ยังสาวอยู่เลยนะคะไม่บอกไม่รู้นะคะเนี่ยนึกว่าเป็นพี่สาวน้องแยม
แล้วก็สวยด้วยนะคะ
โอ้โหแหมแม่ลูกเขานี่น่ารักกันจริงๆเลยนะคะชงกันเองแบบนี้แสดงว่าให้แม่กุมความลับไว้อยู่ใช่ไหมล่ะไม่ได้ไม่ได้นะคะต้องเปิดเผยมาให้หมด
ได้ค่ะ
งั้นแอนถามคุณแม่เลยแล้วกันนะคะว่าน้องแยมนี่มีเรื่องให้คุณแม่ต้องปวดหัวตลอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเยอะเลยก็เรื่องความซนของเขานะคะ คือจะเป็นเด็กที่ซนเขาเรียก hyper มากๆซน
ไม่จริงค่ะ
เธอจำความได้แล้ว <laughs> คือตอนเด็กๆจะซนรื้อของเก่ง คุณแม่ก็จัดไปพอจัดเสร็จแกก็รื้อใหม่ช่วงรื้อแกก็จะนั่งรอให้คุณแม่จัดเสร็จก่อนพอคุณแม่จัดเสร็จแกก็เริ่มรื้อใหม่
อ้าว
ปวด
อันนั้นแหละสุดยอดจนตอนหลังคุณแม่ต้องทิ้งไอ้ที่รื้อไว้ไม่จัดละพอจัดไปก็รื้ออีกอยู่ดี
แล้วตอนเด็กๆเนี่ยคุณแม่เห็นแววลูกสาวไหมคะว่าโตขึ้นจะสวยขนาดนี้ค่ะ
<laughs> ไม่เห็นเลย โตสักพักหนึ่งเขาจะตัวออกท้วมๆแล้วก็ดำๆเพราะว่าเจอแดดออสเตรเลียมันแรงอะไรอย่างเงี้ยว่ายน้ำอะไรบ้างเงี้ยจะอ้วนๆดำๆ
ค่ะ
เห็นสนิทกันแบบนี้นะคะมีกิจกรรมอะไรบ้างคะที่คุณแม่คุณลูกทำร่วมกันเนี่ยค่ะ
ก็
ก็สิ่งอย่างนะ
ไปไหนก็ไปด้วยกันค่ะก็คืออย่างเช่น
แล้ว ค่ะ พ่อแม่ลูก
ใช่
ก็ไปเที่ยวต่างประเทศ ก็ไปทั่ว theme park จนว่าจะไปที่ต่างประเทศเพราะว่าที่นั่นจะโหดๆนะกลัวนะกลัวแล้วเจ้าแยมเขาจะชอบมาก
ลูกสาวทั้งสวยทั้งเก่งแบบนี้คุณแม่ชื่นชมลูกสาวด้านไหนบ้างคะ
ทุกด้านค่ะบอกไปเลย
ความสามารถในการแสดงคือจริงๆจะว่าเขาเล่นดีหรือไม่ดีไม่ทราบแต่ว่าตอนที่เริ่มต้นดีกว่าว่าไม่อยากเชื่อว่าเขาทำได้ลูกเราที่เราเลี้ยงมันเหมือนเด็กๆ baby baby อย่างเงี้ยอยู่ดีก็ลุกขึ้นมาแสดงออก acting หน้าจออย่างเงี้ย มันดูแปลกตาเรามากแล้วก็ไม่เชื่อว่าเขาจะทำได้ดี
น้องแยมล่ะคะเป็นไงบ้างคุณแม่พูดขนาดนี้
ก็ดีใจที่แม่ดูแลมาตลอดอะไรอย่างนี้
แน่นอน
มีอะไรก็คุยกับแม่ได้ค่ะก็มาถึงวันนี้ได้ก็เพราะคุณแม่นะคะก็ขอบคุณมากก็รักแม่ที่สุดแม่ก็เป็นแบบว่าเพื่อนสนิทของแยม
จ้ะ
แล้วก็
ก็
ยังก็รู้ว่าแม่จะอยู่เคียงข้างยังไปตลอดใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าไม่มีแม่เขาก็จะไม่ได้มีวันนี้เพราะว่าไม่มีใครขับรถไปให้เขานะคะ
อ้าวสำหรับน้องแยมนะคะตอนนี้ก็ได้ทำงานแล้วเป็นวัยรุ่นที่มีคุณภาพมากมีเงินเก็บแถมยังมีประสบการณ์ทางด้านการแสดงอีกมากมายเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะพี่แอนขอไปดูได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
งั้นวันนี้นะคะขอขอบคุณคุณแม่และน้องแยมมากๆเลยนะคะเรื่องราวของน้องแยมในสัปดาห์หน้าจะเป็นยังไงห้ามพลาดนะคะ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ค่ะ
ะสวัสดีค่ะ
ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs> มาดูผลงานยำแล้วพวกพี่ๆไม่มีใครสนใจเราเลยอ่ะไม่เอาไม่เอาป้า
พุทโธพุทโธพุทโธ
เป็นไรล่ะคะ